อันไหนที่ขายดีสุด
น้ำพริกมะขามตอนนี้เผา
กับข้าวสวย
มะขาม
ปูม้า
ร้อนๆนะครับ
อร่อยลงเรือได้จ้ะ
นี่นะกับข้าวสวยร้อนๆนะแค่นี้นะน้ำพริกพี่ยาอันนี้กุ้งเสียบนะครับ อร่อย อร่อยจริง
<laughs> อร่อย
อร่อยมากครับ
อร่อย อร่อย
กรุบกรอบมาก
น้ำพริกกุ้งเสียบ
แล้วก็หอม
เมนูนี้
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ
ครับ
เด็ดเลย
สุดยอดเลยนะฮะ
กินกับข้าวสวยกับไข่เจียวนะแค่นี้ก็ แบบอิ่มแล้วอ่ะ
อีกตัวหนึ่งกากหมูกากหมูกากหมู
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้กากหมูนะครับ
กากหมู
น้ำพริกกากหมูเลยนะฮะ
แย่แล้ว กินกับข้าวสวยกับไข่เจียวนะแค่นี้ก็แบบอิ่มแล้วอ่ะ
อีกตัวหนึ่งกากหมูกากหมูกากหมู
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้กากหมูนะครับ
กากหมู
น้ำพริกกากหมูครับ
แย่แล้ว ผมมาตลาดนี้แย่แล้ว
<laughs>
แย่แล้ว
อิ่มจุกแน่นอนครับมาที่นี่
ฮะเหรอ
ลองมะขามอันดับหนึ่งตอนนี้เลยมะขาม
นี่มาครับ น้ำพริกมะขาม
โอ้โห
มาแรงเลยน้ำพริกมะขาม
คำนี้นะบอกเลยคำนี้รวม3น้ำพริกไว้ครับ
ครับ
กุ้งเสียบ แล้วก็ อะไรอีกนะ
กากหมู
กากหมูและ
กาก
มะขาม
มะขาม รวมนี้คำนี้
ผักอยู่นี่นะผัก
นี่นะครับ
สามเมนูเลย
3เมนู ดูดีว่ารสชาติเป็นไง
ไม่ได้กินอะไรเลยนะสักไลเลยนะ
สุดยอดเลย
ต้องเติมข้าว
ข้าวมามามา
พอแล้ว
มา
เดี๋ยวผมไปชิมอย่างอื่น
ข้าวร้อนๆโอเค
เดี๋ยวผมจะอิ่มก่อน
เมนูเยอะนะครับที่นี่นะ
เมนูเยอะมาตลาด
ครับ
พี่ยานะครับ
ครับผม
ของกินเยอะมาก
กินเยอะมาก
ละลานตาไปหมด
ครับผม
ถ้าไม่รู้ว่า เอ๊ะหยุดเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
มาซื้อของกินให้ ครอบครัวหรือไปซื้อของฝากมาที่นี่
มาที่นี่เลยนะไม่รู้จะไปไหนกันมาที่นี่เลยนะ